สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก้อยจะพามาเที่ยว Monterey Bay Aquarium นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะอยู่ติดกับชายฝั่งแปซิฟิกในเมืองมอนเทเรในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ที่นี่นะคะจะมีทั้งพืชน้ำสัตว์น้ำนะคะที่เป็นสัตว์ทะเล พืชน้ำทะเลแล้วก็สัตว์ปีกที่ใช้ชีวิตอยู่ใน ทะเลนะคะในมหาสมุทรแปซิฟิกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะปลากระเบนนะ ซึ่งที่เนี่ยเป็นอควาเรียมที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะพี่ก้อยจะ พาไปดูปลาฉลามนะ นี่เห็นไหมฉลามขาว อันนี้นะคะก็คือเป็นตู้กระจกที่อยู่ในทะเลก็คืออยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกจริงๆนะคะ อันนี้ แบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะ นี่นะคะพอเราขึ้นมาโซนชั้นบนก็จะเห็นปลากระเบนนะคะ อยู่ในอ่างที่เขาเปิดให้แบบว่าสัมผัสได้นะ จับน้องได้ก็คือแบบจิ้มจิ้มแตะแตะได้แต่ไม่ใช่จับมาเลยนะคะ แล้วก็จะมี สัตว์ปีกนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นแบบพวกนกเป็ดน้ำที่อยู่อาศัยอยู่แบบว่าตามชายหาดชายทะเลแบบนี้นะคะ และนี่ค่ะนากนะคะน้องนากทะเลหรือแมวน้ำทะเลไม่รู้เขาเรียกเป็นไทยว่าอะไรนะคะแต่คือภาษาอังกฤษคือซีล อันนี้น่ารักมากเลยเห็นไหมน้องเล่นแบบว่าเล่นบอลเคาะกระจกนะซึ่งแบบเชื่องมากคือเขาฝึกมาดีมากเลยค่ะและนี่ก็จะเป็นแบบว่าปลานะคะปลาที่อยู่ใต้ทะเลต่างๆที่เขาว่ายเป็นฝูงเดี๋ยวเราจะเห็นฉลามหัวค้อนด้วยนะคะเดี๋ยวคอยดูดีๆนะพี่ก้อยแบบว่าพยายามถ่ายให้เห็นอันนี้ปลากระเบนแล้วก็ฉลามหัวค้อนนี่ค่ะมาไกลๆแล้วจะเดี๋ยวนะคะเขาจะว่ายมาหน้ากระจก ซึ่งว่ายนิ่งๆเนิบๆสง่างามแล้วก็แอบแฝงความน่ากลัวไปในตัว และนี่ค่ะสวยมากเลย ก็คือแมงกะพรุนนะคะแมงกะพรุนสายพันธุ์ต่างๆนะพี่ก้อยถ่ายมาให้ดูซึ่งสวยงามมากเลยเป็นสีสัน แต่ว่าเห็นสีสันแบบนี้ก็อันตรายนะคะเวลาโดนเนี่ยก็คือแมงกะพรุนพวกนี้มีพิษนะ แล้วนี่ค่ะน่ารักมากๆเลย น้องไม่รู้ว่าจะเรียกว่านกหรือเป็ดก็คือเขาอะว่ายน้ำแล้วเขาก็คือ จะหาปลาโดยการที่ดำดิ่งลงไปนะคะใต้น้ำเพื่อที่จะจับปลาเป็นอาหารแบบนี้นะคะเขาเรียกว่านกน้ำหรือเป็ดน้ำหรือเรียกว่าอะไรก็ไม่แน่ใจนะลักษณะเป็นนกแต่ว่าก็คือจะจับปลาใต้น้ำแบบนี้น่ารักมากอันนี้ก็จะเป็นฝูงปลาเล็กๆต่างๆ ถ้าใครไปเที่ยวมอนทเรนะคะ พี่ก้อย recommend ว่าอย่าพลาด Monterey Aquarium นะคะ ที่นี่จะ เด็กจะเยอะมากแล้วเด็กๆน่าจะชอบนะคะ ตื่นตาตื่นใจสำหรับเด็กๆมากๆเลยค่ะ คลิปนี้พี่ก้อยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ